ไง ดู อันนี้ดองใส่เกลือ ใส่เกลือไว้แล้วเมื่อคืนนะ
อืม
วันนี้จะเอามา
เอามาเฮ็ดหยังอ่ะ
จะเอา
เอาน้ำเปรี้ยวมันออกสิ
เออ นี่ อันนี้เขาแช่น้ำเกลือไว้แล้วเมื่อวานนี้ จะเอาขวดมายู่ไปยู่มานะ คลึงคลึงให้มันนิ่มนะ
ขวดมาบด
เอาขวดมาบด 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 จะได้เอาเชื่อม
แล้วก็ไปเฮ็ดจั่งใดต่อ เชื่อม
เชื่อมเถอะเนาะ
เชื่อมเลย เชื่อมใส่น้ำตาลติ
น้ำตาลตัว เมื่อคืนน่ะแช่น้ำเกลือไว้แล้ว ลองชิมดูก่อน
เปรี้ยวบ่
บ่เปรี้ยวแล้ว
เด้อ
จะเอาเชื่อมบัดนี้ เอาขวด
มันแตกบ่ล่ะ
บ่ต้องให้มันแตก ให้มันนิ่มๆ
แล้วมันนิ่มบ่นะ มันคือบ่ล่ะยาย
นี่ดูมันนิ่มแล้วดูเนี่ย
เนี่ย
เอาให้มันนิ่ม
นึกว่าจะมันบ่คือ
คือตัว ทำให้มันนิ่มเฉยๆ นิ่มแล้วตัวนี้ อีกสักหน่อย มันจะมีไม้ยาวๆนะ แบบสากเนาะ <laughs> ตำเอาบ่
นี่ก็เอาไปเถอะ ค่อยเฮ็ดไปเถอะ
อ่ะ นิ่มแล้วตัวนี้
บ่หลายปานใดดอก
นิ่มแล้ว
แล้วก็ไปล้างอีกทีทีนี้
บ่ล้างแล้ว เอาแช่น้ำเกลือแป๊บนึง หรือบ่ต้องแช่ก็ได้ เพราะว่าเขาแช่แล้วไง เขาแช่ไว้แล้ว
หรือเอาเชื่อมเลย
ทำให้มันนิ่ม พอแตก พอมันปาดนะ พอ นิ่มๆหน่อยหนึ่ง เครื่องบินเนาะ
เสียงเครื่องบินเด้อเนี่ย
วันนี้คือวิ่งดีแล่นดีแท้
เอ้า เครื่องบินมาจากเที่ยวปีใหม่เนาะ เครื่องบินเพิ่นมาจากเที่ยวปีใหม่ เพิ่นวิ่งสำรวจทางรู้บ่ ดูประชาชน วิ่งดูทาง ว่ารถราหมดหรือยัง ตาแซ่บแท้ยาย
แซ่บตัวแซ่บ
เฮ็ดให้แซ่บนะ
ว่า
อย่าให้เสียชื่อนะ เสียชื่อตายายไม่เอานะ
เฮ้ เอาแน่เถอะ
เสียชื่อตายายพาม่วนเลยเว้ย มะยมเชื่อมตายายมาเปรี้ยวแท้ ว่า
เขาบ่ได้มากินกับเฮาดอก <laughs> เขาไม่รู้ เขาบ่ได้มากินกับเฮาดอกตา
มันบ่ฮู้แล้ว เรียกเขากินเนาะ
เอ้า แตกเว้ย <laughs> เฮ็ดแฮงโพด
เฮ็ดแฮงหลายแม่ล่ะ
มันต้องมีไม้ไหมเนาะ
มันมีไม้กลมๆ อะ
วิธีเชื่อมมะยม
เฮ็ดแบบนี้เด้อ วิธีเชื่อม เอาไปแช่น้ำเกลือก่อน แช่น้ำเกลือแล้วก็มาบด
มาบด บดมันก็แหลกแล้วเนี่ย เอามาทำอย่างนี้เนาะ
เอามา
อันนี้มันวิธีของยาย แต่ของคนอื่นจังใดบ่ฮู้ อันนี้วิธีของยาย
วิธีของยายทำมั่วติ หรือบ่แม่นพาม่วนเนาะ
เออ มั่วจังใดวะ เดี๋ยวจะให้ดู
เดี๋ยวเชื่อมก่อนติ ให้เบิ่ง เวลาเชื่อมเขาเสียบไม้พร้อมบ่
บ่เสียบก็ได้ กินเจ้าของเนาะ บ่แม่นเอาไปเสียบขายไปไหนล่ะ
เอาขายบ่ได้หรือ
บ่ขาย
เฮ็ดให้ลูกหลานกินเนาะ
เฮ็ดกินนี่แหละ มะยมมันดกเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด
มันหล่นทิ้งเบิดเนาะ
ทำให้มันนิ่มๆ หน่อยนึง เวลาเฮาเชื่อมมันจะได้เข้าเนื้อเข้า
มันพอแตกยอดบ่ล่ะยาย
บ่ให้มันแตก นี่ ให้มันนิ่มเฉย
ๆ ก็มันนิ่มแล้ว มันพอน้ำตาลมันสิพอเข้าได้บ่ล่ะ
ได้
เดี๋ยวมันก็ มันเป็นน้ำมันก็อันนี้กันเองหรอกเนาะ
โอ้ย เคยทำมาแล้วตา
แม่นเนี่ย
เออ
ทำแต่ตอนไหนตาคือบ่เห็น
ตาไปอยู่ไส บ่ฮู้ว่ายายทำ
สงสัยตาไปทำงานติ
ยายยังเคยทำขายเลย จะว่าแต่อะไร
ทำอยู่ไหนวะ ตาคือบ่เห็นได้ขายนำวะ
เก็บแล้ว เก็บมาแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือ ให้มันหายเปรี้ยวสักหน่อย จากคืนนึง จบจากคืนนึงแล้วก็เอามาทำอย่างนี้จ้ะ เอามาทำจังซี่ล่ะ เอามาขวดมากลิ้งไปกลิ้งมาให้มันนิ่ม นิ่มหน่อยนึง
<laughs> ระวังมัน
<laughs>
ระวังมันกระโดดหนีเด้อยาย ระวังหน่วยบักยมมันกระโดดหนีนะ
ทำแฮงมันก็จะแหลกเนาะ เอาพอบุบๆ พอนิ่ม
ๆ ถ้าให้ตาทำบ่ได้หรอก ตามือหนัก
เออ ถ้าให้ จะหมดละ
ถ้าให้ตาทำก็เบิดละ แตก
ทีนึง วิธียาย วิธีของคนอื่นจังใดบ่ฮู้นะ แต่ยายก็ทำวิธีของยายแหละ
ทำแบบบ้านๆ เลย กว่าจะได้ทำนี่ก็เดินหาขวดไปซั่น
<laughs>
หาขวดมาบด
ใจเย็นๆ จะกินให้อร่อยต้องใจเย็นๆ มะยมเชื่อม น้ำตาลแดง น้ำตาลทรายแดง
นะ น้ำตาลทรายขาวมันเชื่อมบ่เข้ากันติ
มันสิบ่แดงตัวเนาะ
เอาใส่สีเอาไว้ได้หรือ อยากให้แดง
บ่แล้ว อ๋อ อีกหน่อยหนึ่ง เราจะไปกรอไฟ
ยุงก็หลายแท้วะ กัดดีแท้
ยุงมันโตบ่ใหญ่เท่าช้างดอก ไปย้านมันเฮ็ดหยัง
โตช้างยังย้านยุงโตบ่ใหญ่อะ
ยุงโตเท่าขี้ตานี่ ย้านมันเฮ็ดหยัง กัดตรงไหนก็ตบตรงนั้นก็ได้เด้อ เจ้าของเจ็บจ้อย เฮาทำน้อยๆ เฮาบ่ได้ทำหลาย เฮาก็ทำไปงี้แหละเนาะ เออ ทำพอได้กินเจ้าของ บ่ได้ทำมา
ทำพอได้ใช้เจ้าของ
พอได้กิน
จ้ะ ทำเถอะ จะได้กินได้ซิมแน่
ก็ยังน้อย เพื่อนเลย ใกล้จะแล้วละ เออ นิ่มแล้ว บ่ต้องไปแช่น้ำเกลืออีกดอก มันเค็มแล้ว มันจืดแล้วนี่มัน
นิ่มแล้วจ้ะ เอามาเบิ่งดู
มันบุบเด้อ แตกก็มีเนี่ย เบิ่ง แตกก็มีเนี่ย เฮ้ย
เป็นจังซี่ติ
เดี๋ยว บ่ฮู้ เป่าไฟก่อนเด้อ เอาน้ำใส่ น้ำใส่หน่อยหนึ่ง
น้ำใส่
น้ำใส่พอดีแล้วก็น้ำตาล ตาลทรายแดง
ตาลทรายแดง ดูนี่นะ วิธีนี่นะ
เออ
นี่น้ำตาลทรายแดง กำลังแกะน้ำตาลติยาย
โอ้โห มัดปันจะไปให้ใครกินเลยเนาะ
เอา
มัดน้ำตาล
เขาย้านมดมันเข้าไป
มัดให้กินแน่ อย่ามัดเอาผู้เดียวหลาย นี่
ใส่หลายปานใดล่ะ
ครึ่งโลใส่หมดแหละ
นะ
มันจะได้หวานเนาะ มันจะได้หวาน
โอ้ มันสิหวานโพดเด้ยาย
หวานโพดดอก
เนี่ยมัน
กะบ่หวาน ปริมาณมันพอดี
ดู โอ้ นี่คือบักยมเสี้ยม เสี้ยมบักยม
เดี๋ยวนะ จะเอาไปตั้งไฟ ไฟติดแล้ว
ไฟติดแล้วจ้ะ
ตั้งไฟไว้
ตั้งไฟไว้ก็เฮ็ดวิธีใหญ่
เอาไปมันเดือดตัวเนาะ
เดี๋ยว
ตั้งไฟไว้แล้ว
ให้มันเดือด
ใส่น้ำตาลไว้แล้วก็รอมันเดือดซะแล้วบาดนี้ ตาลใส่อีกก่อน จักแนวคีบไปทางไหนเนาะนี่
ไปเอาว่ะคือ
พอแล้ว ไม่ต้องใส่มากมาย ไม่ต้องไฟแรง ไฟพอประมาณ ไฟพอประมาณ
เดี๋ยว
ไฟแฮงหลาย
ยังบ่ทันเดือดแต่ว่าเนาะ
เออ
เป็นแบบนี้เนาะ เขาเอิ้นบักยมเสี้ยม
นี่แหละบักยมเสี้ยม
เสี้ยมมะยม
เสี้ยมมะยม
มันบ่คือกันกับมะยมดองจ้ะ
บ่คือตัวเนาะ
เบิ่งหน้าคนเชื่อมดูมันเป็นตาแซ่บ
แงว <laughs> แงว
หน้าคนเชื่อม
นี่แหละคนเชื่อมนี่ คนเชื่อมมะยมเนี่ย นี่ มันน่าอร่อย งามดูเด้ คนเชื่อมมะยมอะ งามคือมะยมแหละ
เดี๋ยว บ่มีคนอื่นเขาว่างามเลยว่างาม เจ้าของ
ว่าเจ้าของตัวเนาะ ใครเขาจะว่าเจ้าของขี้เหร่
เขาเอิ้น
เขาว่าเจ้าของงามตัว
โอ้ ที่เขาว่าเนาะ เขาว่า ควายขี้ไผยกหางให้มันเนาะ
มันก็ยกเองตัวเนาะ ใครสิไปยก เจ้าที่ไปยก โอ้
เอ้ เข้าท่า
เฮาต้องยกเอาเอง
ควายขี้ยกหางเอาเองเขาว่า เอา
อ้าว เดี๋ยวให้มันสุกค่อยมาดูใหม่
ให้มันสุกก่อนเนาะ
จ้ะ พูดเพราะขนาดนี้เลยล่ะ เอาให้มัน
นี่เด้อ บักยมเชื่อมตายาย
มะยมเชื่อม
ตายายพาม่วนคือสิแซ่บ
ตา ตามาเบิ่งตา
ไส
ไหน เปลี่ยนสีแล้วตา
โอ้ มันเริ่มแดงแล้วตัวนี้
นี่เปลี่ยนสีแล้วตา เปลี่ยนสีแล้ว ใกล้แล้วตา
ใกล้แล้วเจ๊
ใกล้แล้ว เดี๋ยว
อีกนานบ่
นี่ โอ้ อีก ไอ้น้ำเชื่อมมันแห้ง โอ้ สีสวยเนาะตา
เออ สียังงามเลย
เออ นี่ มันออกเป็น เห็นบ่ นี่
สีชมพูตัวนี้ยาย มันเป็นสีแดงเด้
ใกล้จะแดงแล้วเนี่ย เออ
ใกล้จะได้แล้วเนาะนี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ให้น้ำมันแห้งก่อน
เป็นตาแซ่บ
เออ เบิ่งมันเดือดไปแล้ว เปราะ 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 เปราะ
เออ เขาเฮ็ดแบบนี้เจ้
สิแหละ
เข้าท่าดีเนาะ
นี่ ใกล้จะได้ที่แล้ว ใกล้จะได้ที่แล้ว มาเบิ่งใกล้ๆ
เข้านี่ มันจะเสีย
ใกล้จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวสุกจะได้ให้ดูอีกรอบนึง
มาซิมมะยมเชื่อม
ไหน ไหน
เชื่อมมะยมอย่างสวย
โอ้ย นี่สีสวยเนาะ เดี๋ยวเราซิมก่อน
คือสิแซ่บ ฮ้อนบ่นี่
อ๋อ อยากกินฮ้อนๆ อยู่ อย่าเป่า เป็นไง รส ฝีมือยาย
หวาน
หวาน หวานเลย โอ้ อันนี้มันใหม่ เดี๋ยว ชิมก่อนเด้อ
แซ่บ แซ่บ
ร้อนไหมเนี่ย เดี๋ยว
อ้าว เจ้าของยังถามว่าร้อนบ่ ยายเป็นคนเฮ็ดเด้ แซ่บ แซ่บเนาะ เข้าท่าอยู่เด้นี่ ยายอันนี้ฮู้จักเฮ็ดกินเนาะ
โอ้ อย่างแซ่บเลย อย่างนี้เลย
ยกก้อยไหม นำ
มันแซ่บ
เนาะ
แซ่บเนาะ เออ นี่ เพราะว่ามะยมเชื่อมนี่ฮะ
เอา ยายก็เฮ็ดตาเบี้ยวๆ ซิมล่ะ
บ่มีฟันก็อย่าไปยิ้มเถอะ
เนี่ย
เออ อายเขาแน่นี่ฟันบ่มี
หวานแล้วกินเอา
หวานเนาะ กินเอา มาเด้อ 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 กินนำกัน
กินเอา กินเอา
นี่ มา มา มา
มา
เอ้ย นี่ มะยมเชื่อมตายาย ผาม่วน นี่มะม่วนกับมะยมเชื่อมจ้า มากินนำกันเด้อ ใครอยากกินเนาะตาเนาะ
เก็บมื้อวานนี่เด้นี่ เสียมมื้อนี่
ยายขึ้นไปเก็บ
ยายขึ้นไปเก็บผ้าถุงหลุดเมื่อวาน
เนี่ยนั่นน่ะ ไปชิม
อร่อยเนาะ ตาก็ชิมไปคำ
แซ่บเว้ย
แซ่บ
ให้มันเย็นกว่านี้ก่อนเนาะตาเนาะ
แล้วค่อยกินอีก
เอ๊ะ มันเย็นจักหน่อยก่อน อู้ แซ่บกว่านี้อีก เอ็มยังฮ้อนอยู่ เอ้ย ตาย เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ใครจะกินเด้อ เบิ่งสีสวย มะยมเชื่อมตายายจ้า
สีสวยตลอดกาล
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน